ลองนี่อาวุธที่ทำเป็นพิเศษเพื่อจับกิเลนไฟของเจ้า
ก็ต้องไปช่วยเยี่ยฟง
เฮ้ย
ระวัง ตายแล้ว เฮ้ย เยอะระวังระวัง
เจ้าไม่ต้องสนใจหรอกว่า ข้าคือจิ้งหวินหรือไม่ที่สำคัญก็คือ เราเป็นเพื่อนกัน หลังจากที่ข้าช่วยเขาแล้วข้าจะกลับมารับเจ้าไปที่เกาะพิงไหลตกลงนะ
ประมุขอ้าวเป็นความผิดข้าเองเพราะข้ามาช้าแค่ได้ถูกเยี่ยงฟงฆ่าตายท่านได้เลือดกิเลนไฟแม้ไร้นามก็ยากจะต่อกร รอเมื่อไหร่ประมุขอ้าวจะครอบครองโลกข้าจะทำทุกอย่างที่ข้าช่วยได้ ฮะ อ๋อ อ๋อ อ๋อปลิงตัวนั้น
ช้างเคตายด้วยคมกระบี่มังกรข้าเป็นเจ้าสำนักกระบี่คิดว่าข้าอยากแยกไม่ออกงั้นเหรอ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้แค่คิดเรื่องเจ้าปีศาจนี่ก่อนจะดีกว่า ข้าเชิญมันมาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เจ้าว่าข้าอยากดื่มเลือดกิเลนไฟงั้นเหรอ ข้าอยากจะได้เลือดเพื่อที่จะดึงกระบี่นี้ออกมา ข้าไม่ได้ต้องการยุทธภพ ข้าต้องการโลกทั้งโลก พวกเราจะเป็น อยากช่วยนักเหรอข้าจะแลกมันกับเลือดกิเลนไฟ
เยี่ยฟง
ปล่อยข้า
บรรพบุรุษตระกูลอ้าวกำลังดูอยู่วันนี้จูจะปลดปล่อยกระบี่จูด้วยเลือดของกิเลนไฟข้าไม่กลัวคำสาปแช่งลูกหลานหรอกเพื่อจะได้แก้แค้นข้าไม่เคยเสียใจ <laughs> ประสานกับกระบี่
ปล่อยเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้
เยี่ยมยอดกระบี่ เจ้าได้รับเกียรติให้เป็นเหยื่อรายแรก กระบี่จูเจ้าเป็นราชันแห่งกระบี่ทั้งมวล ย่า ฮะ ฮะ
อ้าวจูปรับตัวซะเถอะ
ย่า ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวจูจะต้องปกป้องตัวเองจากความชั่วร้ายมันจะฆ่าเจ้า
หุบปากนะ ถ้าสังหารเจ้า ข้าก็จะเป็นราชันแห่งกระบี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ช้าก่อน ไม่มีใครฆ่าข้าได้ เฮ้ย